สวัสดีแฟนบอลทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะครับพบกับแอดมินเม้งนะฮะ วันนี้นะครับเรามาชมบทวิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับซึ่งเป็นนัดที่เจ็ดของฤดูกาลโดยเป็นการวิเคราะห์ซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นี้เลยนะครับเรียกได้ว่าแฟนบอลทั้งโลกต่างเฝ้ารอคอยที่จะชมเกมคู่นี้นะครับโดยคู่นี้นะครับหงส์แดงลิเวอร์พูลของพวกเราเปิดรังแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ก็เป็นการจะแก้มือของลิเวอร์พูลครับที่ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยแพ้ให้กับ แมนเชสเตอร์ซิตี้มาแบบราบคาบนะครับ ในถิ่นแอนฟิลด์ที่สี่ประตูต่อหนึ่งนะครับ ซึ่งฤดูกาลก่อนนั้นถ้าหากใครยังจำกันได้นะครับเรานั้น ไม่มีกองหลังนะครับฉะนั้นวันนี้ถือว่าเป็นการขอเป็นการแก้แค้นละกันนะครับ โดยก่อนเกมคู่นี้จะเริ่มต้นขึ้นนะครับก็มีสถิติมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ สำหรับ ลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งเป็นสถิติย้อนหลังไปทั้งหมดหกนัดนะครับเรียกได้ว่าซิตี้ทำได้ดีกว่านะครับอย่างเช่นเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับ เล่นในบ้านลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์เนี่ยเราแพ้ให้เขาไปสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็ออกไปเยือนเนี่ยเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง นะครับ ส่วนฤดูกาล ต่อมานะครับเราก็ แพ้ถึง สี่ศูนย์ นะครับที่บ้านของซิตี้แต่เราก็ยังสามารถเอาชนะที่บ้านของเราได้ สามหนึ่ง นะครับแล้วก็ หลังจากนั้นก็เป็นฤดูกาลถัดไปก็คือเสมอ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ซิตี้ชนะ สองหนึ่ง นะครับนี่คือสถิติที่ เราเจอกับซิตี้ก็เขาเหลื่อมล้ำกว่าอยู่นิดหนึ่งนะครับ ในส่วนของ ฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมณตอนนี้นะครับเรียกได้ว่าซิตี้นั้นนะครับเพิ่งแพ้ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงในนัดที่แล้วสองประตูต่อศูนย์นะครับส่วนหงส์แดงลิเวอร์พูลโชว์ฟอร์มพระเอกเลยฮะโชว์ฟอร์มโหดเอาชนะปอร์โต้ได้ห้าประตูต่อหนึ่งนะครับ ส่วนฟอร์มในลีกนะครับพวกเขาก็ซิตี้นะฮะเพิ่งบุกไป เยือนเอาชนะเชลซีได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนลิเวอร์พูลของพวกเราก็ พลาดนิดเดียวนะครับเสมอกับเบรนท์ฟอร์ดไปสามประตูต่อสามนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นการวัดฝีมือกันของ เจเกนคล็อปและกุนซือโจเซฟเป๊ปกูเรล่านะครับเรียกได้ว่าเป็นกุนซือที่ ดีที่สุดในโลกณตอนนี้นะครับ เรามาวัดกึ๋นและวัดฝีมือกันวันนี้มีอะไรกันบ้างนะครับท่านผู้ชมก็จะมีสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมจากสื่อต่างทางด้านต่างประเทศนะครับแล้วก็สิบเอ็ดรายชื่อผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามนะครับขอตัวเช่นเคยนะครับว่านี่คือ ทางด้านสื่อต่างประเทศนะครับที่แอดมินได้นำมาพูดคุยกันนะครับยังไงผิดถูกแต่ประการใดขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ ส่วน ในเรื่องของการวิเคราะห์ก็คือทำสดๆไม่มีการตัดต่อนะครับถ้าหากติดขัดแต่ประการใดขออภัยด้วยเราไปเริ่มต้นที่สภาพความพร้อมทั้งสองทีมครับ เราเริ่มต้นที่ลิเวอร์พูลของพวกเราครับท่านผู้ชม นักเตะที่ไม่สามารถลงสนามได้นะครับค่อนข้างแน่นอนนะฮะฮาวิเอเลียตนะครับที่พักยาวบาดเจ็บที่ข้อเท้าตีโกอาคันรานะครับจะบาดเจ็บประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์นะครับส่วนเทนต์อเล็กซานเดอร์โนแน่นอนไม่มีครับเพิ่งเป็นนักเตะที่บาดเจ็บล่าสุดนะครับเกี่ยวกับกล้ามเนื้อนะฮะสามคนนี้ไม่มีแน่นอนนะครับ เรามาดูสภาพทีมนิวนะฮะทีมนิวล่าสุดของลิเวอร์พูลนะครับ เราไปดูทางฝั่งของ แบ็คขวาก่อน นั่นก็คือตำแหน่งของเทนส์อเล็กซานเดอร์โนนะครับโดยจะเป็นนัเจมมินเนอร์นะฮะจะรักษาตำแหน่งแบ็คขวาเอาไว้โดยที่เทนส์อเล็กซานเดอร์โนนะครับจะพลาดการลงเล่นอย่างแน่นอนแล้วนะครับ ก็เป็นนัดที่สองติดต่อกันนะครับที่ได้รับบาดเจ็บนะครับก็จะเป็นหน้าที่ของเจมส์มินเนอร์แต่ตัวสอดแทรกก็ยังมีเนโกวิลเลียมแล้วก็ ทางฝั่งของ โจโกเมสนะครับที่สามารถลงเล่นได้ในตำแหน่งทางด้านขวาฟูลแบ็กขวานะครับ แล้วก็ยับมาดูที่แนว รุกกันบ้างนะครับ ก็เป็นตำแหน่งของโรเบโต ฟิร์มิโน่นะฮะซึ่ง ทำสองประตูจากนัดที่แล้วนะครับเมื่อกลางสัปดาห์ที่เอาชนะปอร์โต้ ห้าหนึ่ง นะครับแต่ว่าสื่อก็ยังมองว่าเป็น โอกาสของดิโจโจต้านะครับที่จะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงก่อนเฟอร์มิโน่นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยฟอร์มการเล่นของดิโกโจต้าดูดีกว่าแล้วก็ร้อนแรงมากกว่าแล้วก็ยังสามารถสร้างความแตกต่างได้ภายในเกมนะครับ และการเข้าทำที่หลากหลายของโจต้านะครับสื่อก็เลยมองว่าน่าจะเป็นโอกาสของดิโกโจต้า อีกนะครับส่วนเฟอร์มิโน่ก็คงจะต้องนั่งเป็นตัวสำรองไปก่อนนะครับ ส่วนตำแหน่งกองกลางนะครับเคอร์ติสโจนนะครับ ซึ่ง ทางสื่อมองว่าน่าจะได้เป็นตัวจริงอีกครั้งเพราะว่าผลงานเนี่ย สองแมตช์ที่ผ่านมายิงทั้งเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็ยิงใส่ปอร์โต้ด้วยแล้วก็ มีสถิติที่น่าจดจำเลยนะครับโดย เตะกับปอร์โต้นั้นถล่มไป ห้าหนึ่ง คือมีส่วนร่วมกับประตูที่ทำได้ของลิเวอร์พูลถึงสี่ลูกนะครับฉะนั้นจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงต่อไปนะครับ โดยมี นักเตะที่พร้อมเป็นตัวเลือกนะครับที่หายจากการบาดเจ็บก็จะมีนาบีเกียต้านะครับที่พร้อม ออกมาเป็นตัวเลือกด้วยนะครับอ่าสำหรับในตำแหน่งกองกลางนะครับแต่ยังไงสื่อก็ยังมองว่าน่าจะเป็นนาบีเกียต้านะครับที่รอโอกาสสอดแทรกแต่ยังไงเสียน่าจะเป็นเคอร์ติสโจนที่จะได้ลงเล่นทางตำแหน่งแดนกลางทางฝั่งทางด้านซ้ายนะครับที่สื่อมองว่าน่าจะเป็นเคอร์ติสโจนอีกหนึ่งนัดนะครับ นี่คือ ในตำแหน่ง กองกลางของลิเวอร์พูลนะครับ เราขยับมาดูตำแหน่งอื่นๆกันบ้างนะครับนั่นก็คือตำแหน่งแนวรับนะครับ หลังจากที่ นัดที่แล้วนะครับเป็นการจับคู่กันระหว่างเจอมาติปและเวอร์กิลฟันไดนะครับโดยเจอร์เกนคล็อปก็น่าจะใช้คู่เดิมนะฮะ เพราะสื่อมองว่าเป็นคู่ที่แข็งแกร่งที่สุดแล้วล่ะในการจับคู่กันในตำแหน่งแผงแนวรับของลิเวอร์พูลนะครับ แต่ มีสิ่งหนึ่งที่น่าเป็นห่วงนะฮะนั่นก็คือเรื่องของอาการเหนื่อยล้านะครับในการกล้ำศึกหนักนะครับฉะนั้นตรงนี้ นัดเจอกับซิตี้นะฮะก็ต้องเอ่อซื้อใจว่าบอสจะส่งลงเล่นไหมแต่สื่อมองว่าค่อนข้างแน่นอนน่าจะเป็นมาติปจับคู่กับฟานไดส่วนคนที่จะสามารถสอดแทรกได้นะครับก็จะมีโจโกเมสและอิบราฮิมาโกนาเต้ที่คอย standby นะครับในสถานการณ์คับขันของลิเวอร์พูลนะครับ ถ้าหากสองคนนี้ไม่พร้อมนะครับ นี่คือแนวรับของลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็สภาพความพร้อมล่าสุด เราก็ยังมาดูของฝั่งซิตี้กันบ้างนะครับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นักเตะที่บาดเจ็บนะครับก็จะมีอินคายกุนโดกันเบนจามินเมนดี้นะครับแล้วก็จินเชนสโกนะครับที่ ไม่สามารถลงสนามได้นะครับสามคนอ่า เราเริ่มต้นกันที่ ทีมนิวของ ทางฝั่งเรือใบสีฟ้านะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแนวรับ โดยสื่อบอกว่าจอห์นสโตนยังไม่ได้ ลงสนามเป็นตัวจริงให้กับซิตี้เลยในฤดูกาลนี้นะครับก็รอคอยโอกาสนะครับเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยการจับคู่ของ รูเบนดิอาสและก็ เอลมาลิกลาป็อกเนี่ยค่อนข้างเหนียวแน่นนะครับส่วนนาธานอาเก้นั้นก็เล่นดีในยามที่ลงมาจับคู่กับดิอาส จอห์นสโตนก็เลยมีปัญหานะฮะก็อาจจะเป็นตัวเลือกอันดับที่สี่เลยนะฮะของหลังซิตี้นะครับ ส่วนตำแหน่งอื่นๆก็คือตัวลุกนะครับ ฟิลโฟเดนเนี่ยพร้อมนะครับ หลังจาก เป็นตัวสำรองในนัดที่แพ้กับปารีสแซงต์แชร์แมงนั้นนี้พร้อมที่จะลงสนามเป็นตัวจริงนะครับโดยจะยืนทางฝั่งปีกซ้ายนะฮะ ก็ อาจจะดันเขาบอกว่าอาจจะดันเควิน ดีบรอยเนี่ย ขึ้นมาในตำแหน่งที่สูงขึ้นนะครับก็คือในตำแหน่งแดนหน้าหรือแดนบนนั่นเองนะครับมีโอกาสมากที่ฟิลโฟเดนจะลงมาทำเกมรุกทางฝั่ง ทางด้านซ้ายของ ซิตี้นะครับเขาว่าอย่างนี้นะครับทางสื่อนะฮะ ส่วนอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือแจ็คกิลลิตนะครับ ตอนนี้เนี่ยเป็นตัวจริงของซิตี้อย่างถาวรในฤดูกาลนี้เลยนะฮะ แล้วก็ ในวันที่เจอกับลิเวอร์พูลแน่นอนจะได้ลงสนามเป็นตัวจริงนะครับแต่ว่า ยังต้องดูในเรื่องของ ว่าจะเหนื่อยหรือเปล่าว่าจะมีอาการอ่อนล้าให้เห็นหรือเปล่าสำหรับแจ็คกิลลิตนะครับแต่สื่อยังมองว่าน่าจะลงเล่นเป็นตัวจริงต้องมีส่วนร่วมแน่นอนในเกมนี้นะครับส่วนอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือราฮิมสเตอร์ลิงนะครับและริยาดมาเลสหลังจากที่เป็นตัวจริงในนัดที่แพ้ให้กับ เปเชนะครับจะได้ กลับไปนั่งเป็นตัวสำรองนะครับสองคนนี้สเตอร์ลิงและริยาดมาเลส ส่วนคนที่จะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงก็คือกาเบรียลเซซุสนะครับและเฟอร์รานตอเรสสองคนนี้มีภาษีเหนือเหนือกว่าไลฮิมสเตอร์ลิงและริยาดมาเลสนะครับในตำแหน่งแนวรุกของซิตี้นะครับทั้งสื่อเขาคาดการณ์นะครับ นี่คือสภาพความพร้อมและทีม news ล่าสุดของทั้งสองทีมนะครับ เราขยับมาดูทางฝั่ง line-up กันหน่อยนะครับและ คาดการณ์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่จะลงสนามของทั้งสองทีมนะครับ โดยเริ่มต้นที่ลิเวอร์พูลของเรานะครับก็มาในระบบ สี่ สาม สาม เช่นเคยนะฮะ ก็ ผู้รักษาประตูเป็นอลิสันเบเกอร์กองหลัง สี่ คนทางด้านซ้ายเป็นแอนดรูโรเบอร์สันเซนเตอร์เป็นเวอร์กิลฟันไดจับคู่กับโจเอลมาเตป ทางด้านขวาเป็นเจมส์มินเนอร์ตรงกลางนะครับ เป็นเคอร์ติสโจนทางด้านซ้ายตรงกลางเป็นฟามินโย แล้วก็ทางด้านขวาเป็นจอร์แดนแฮนเดอร์สัน ส่วนแนวรุกนะครับก็ใช้เซโดมาเน่ทางด้านซ้ายดิโกโจต้านะครับลงเป็นตัวจริง อยู่ตรงกลางนะครับส่วนขวาสุดเป็นโมเมซาร่าที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงนะครับในเวลานี้นะฮะ เรามาดูของของ แมนเชสเตอร์ซิตี้ของกุนซือเป๊ป กวาร์ดิโอล่ากันหน่อยนะครับก็เช่นเคยนะฮะมาในระบบ สี่ สาม สาม เหมือนกันเป็นบอลเกมบุกลุก entertain เหมือนกับลิเวอร์พูลนะครับ โดยผู้รักษาประตูก็เป็นอันเดชอนโมโรเรสนะครับกองหลังสี่คนทางด้านขวาเป็นคายวอลเกอร์เซนเตอร์ใช้ลูเบนดิอัสจับคู่กับเออร์มาลิกลาป็อกนะครับส่วน ฟูลแบ็กซ้ายเป็นเจ้าคานเซโลนะครับขยับมาที่แผงกองกลางนะครับใช้แบร์นาร์โดซิลวาทางด้านขวาตรงกลางเป็นโรดี้ทางด้านซ้ายกระชักลักเลื้อยเป็นฟิลโฟเดน ส่วนแนวรุกของพวกเขานะครับ จัดกาเบรียลเซซุสทางด้านขวาเควินเดอบอยขึ้นสูงมาหน่อยยืนอยู่ตรงกลางนะครับส่วนทางด้านซ้ายเป็นแจ็คกิลิตนะครับในระบบ สี่ สาม สาม นะฮะ นี่คือ line-up ของซิตี้และลิเวอร์พูลนะครับ อ่า ต่อไปเรามาดูทางฝั่งของสื่อหน่อยให้ใครชนะนะครับแทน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  ให้ลิเวอร์พูลของเราชนะ สองหนึ่ง ครับท่านผู้ชมโอ้โห ก็ไปดูเหตุผลกันหน่อยนะครับ เขาบอกว่าตอนนี้ลิเวอร์พูล ในทุกรายการไม่แพ้ใครเลยนะครับฟอร์มร้อนแรงจริงๆนะครับเกมลุกสุดสะเดาไปเลยนะฮะ ก็มีเพียงแค่ สถานการณ์ที่เสียประตูในแมตช์ที่เจอ เอ ซี มิลานและก็เบรนท์ฟอร์ดที่เสียเยอะนะครับนอกจากนั้นก็เล่นได้ดีนะครับ แล้วก็มีมาสะดุดเสียหนึ่งแต้มในเจอกับ เชลซีนะฮะในศึกพรีเมียร์ลีกก็บอกฟอร์มตอนนี้ขึ้นหิ้งเลยนะฮะ อ่าพร้อมมากกว่าส่วนซิตี้นั้นนะครับ ก็ขวัญกำลังใจ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หลังจากบุกไปแพ้กับ ปารีสแซงต์แชร์แมง สองศูนย์ นะครับโดยเป๊ปกูเดียล่าเนี่ย ก็พาทีมไปชนะเชลซีมาเขาบอกว่าเออก็มีกำลังใจอยู่แต่ว่าออกไปแพ้ปารีส ทำให้กำลังใจหายไปนิดหนึ่งนะฮะ ฉะนั้นกลับมาเตะในศึกพรีเมียร์ลีกเจอกับทีมค่อนข้างที่จะ แข็งเลยนั่นก็คือลิเวอร์พูลโดยสื่อก็ยังมองว่า บ่งบอกเลยนะครับว่าถ้าหากลิเวอร์พูลชนะเนี่ยโมเมนตัมที่จะ คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเนี่ย ก็จะกลับมาค่อนข้างสูงเลยครับเหมือนกับการไปล้มยักษ์แล้วก็มีขวัญและกำลังใจที่ดีนะครับในการออกศึกประมาณนี้นะเขาบอกว่า ฉะนั้นเกมนี้สำคัญมากๆนะครับที่ ลิเวอร์พูลเนี่ยจะบอกโมเมนตัมว่าจะได้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ไหมเพราะว่าถ้าหากชนะซิตี้เนี่ย คงจะมีความมั่นใจมากโขเลยทีเดียวแล้วก็ไม่กลัวใครละถ้าหากชนะได้นะครับและจะทำให้ขวัญและกำลังใจของทีมลิเวอร์พูลเนี่ยมีมากเลยในการลุ้นแชมป์ พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้โดยสื่อมองเป็นลิเวอร์พูล ชนะ สองหนึ่ง นะครับ โอ้โห โหดจริงๆทางสื่อก็ยังมองว่าลิเวอร์พูลพร้อมมากกว่าส่วนทางฝั่งแฟนบอลนะครับที่เป็นของต่างประเทศเขาก็ยังมองว่าลิเวอร์พูล winner นะฮะชนะสาม สามหนึ่งนะครับอ่า สาม goal to one ประมาณนี้ครับทางฝั่งของ อ่าแฟนบอลเมืองนอกนะครับเขาให้ลิเวอร์พูลชนะนะครับ ส่วนสื่อก็บอกลิเวอร์พูลชนะ สองหนึ่ง นะครับอ่ะ เราดูของแอดมินกันหน่อย แอดมินก็มองว่าเป็นศึกที่เรียกได้ว่า ซูเปอร์บิ๊กแมตช์จริงๆนะฮะออกได้สามหน้าแอดมินก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่แต่ว่า แอดมินมองถึงณตอนนี้เนี่ยลิเวอร์พูลของพวกเราเป็นทีมที่ลงตัวทุกตำแหน่งเลยนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ตอนแรกเนี่ย มีการคาดการณ์กันว่า จะเสียขวัญในเรื่องของนักเตะที่บาดเจ็บเอาไปมาๆนะครับหลังจากที่เสียฮาวิเอเลียตหรือว่าเสียนักเตะในการกองกลางไปลิเวอร์พูลก็มี นักเตะที่เล่นดีและเกิดใหม่ขึ้นมาอย่างเช่นเคอร์ติสโจนะครับในตำแหน่งกองกลางส่วนแบ็คขวานะฮะ ก็ขาดเทนไปก็คิดว่าเอ๊ะใครจะมาแทนกลับกลายเป็นว่าก็เป็นเจมส์มิลเนอร์เล่นได้ดีนะครับฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเหมือน ลิเวอร์พูลของพวกเราเนี่ยลงตัวนะครับเพราะว่ามี ตำแหน่งกองหลังที่ไว้ใจได้เมื่อยืนให้นั่นก็คือเวอร์กิล ฟานไดค์กับมาติปค่อนข้างเหนียวแน่นนะครับฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันพูดได้ยากมากว่าลิเวอร์พูลของพวกเราเนี่ยจะสามารถเอาชนะแมนซิตี้ได้ไหมนะครับเพราะแมนซิตี้เป็นทีมที่เกมรุกโหดจริงๆแต่ว่าแอดมินยังเชื่อนะครับในพลังศรัทธาของแฟนบอลลิเวอร์พูลซึ่งเป็นนักเตะคนที่สิบสองนะครับแล้วก็เสียงเชียร์นี่แหละจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ให้ลิเวอร์พูลของเราเนี่ยเล่นเกม pressing หนักใส่ซิตี้โดยจะเป็นการ pressing แต่วินาทีแรกเลยนะครับอันนี้คือความคิดของแอดมินนะครับเห็นต่างก็คอมเมนต์มาได้โดยแอดมินเชื่อว่าศรัทธาพลังของแฟนบอลครับโดยจะเตรียมพร้อมมาเชียร์ให้มันกระหึ่มไปเลยและอีกอย่างหนึ่งนะครับการที่เล่นในแอนฟิลด์แล้วมีกองเชียร์คอยหนุนหลังแล้วก็มีเวอร์กิล ฟานไดค์และก็โจเอลมาติปนี่คือปัจจัยสำคัญที่จะนำไปสู่ให้ลิเวอร์พูลสู่ชัยชนะ เนื่องจากในปีที่แล้วที่เราแพ้ซิตี้ไป หนึ่งสี่ นะครับไม่มีผู้ชมแล้วเราก็ขาดกองหลังด้วยนะครับฉะนั้นตรงนี้มองว่า เป็นแมตช์ที่เราพร้อมกว่าฤดูกาลที่แล้วนะครับฉะนั้นผมมองว่ายังไงลิเวอร์พูลของเรา ก็ อย่างแย่ก็แค่เสมออะผมไม่คิดว่าน่าจะแพ้นะครับแต่ก็ยังประมาทซิตี้ไม่ได้นะครับเอาเป็นว่าออกได้สามหน้าแล้วกันแต่ว่ายังไงก็ด้วยเลือดของหงแดงลิเวอร์พูลเต็มตัวของผมเนี่ยยังไงก็ต้องเชียร์ลิเวอร์พูลอยู่แล้วนะครับเอาเป็นว่าผมให้ลิเวอร์พูล ไม่เสมอ แล้วก็ชนะนะครับโดยจะชนะแบบหืดจับนะครับ อาจจะเป็นสกอร์สัก หนึ่งศูนย์ หรือ สองหนึ่ง อะไรประมาณนี้นะครับแต่ยัง เชียร์ลิเวอร์พูลต่อไปไม่กล้าที่จะฟันธงให้ใครชนะลิเวอร์พูลเลยนะครับเพราะเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับและแฟนฟุตบอลนะครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรเชิญร่วมสนุกการคอมเมนต์ใต้คลิปอย่างสุภาพนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ